สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยุพินนาหอ ตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก วันนี้จะมาแนะนำศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก ว่าในศูนย์วิทยาศาสตร์ของเรามีอะไรกันบ้าง เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันตั้งอยู่ที่เลขที่ หกหกหก หมู่ หก ตำบลท่าทอง อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก ติดกับโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม เขตพื้นที่รับผิดชอบ สี่ จังหวัด หนึ่ง จังหวัดพิษณุโลก สอง จังหวัดสุโขทัย สาม จังหวัดเพชรบูรณ์ และ สี่ จังหวัดอุตรดิตถ์ ค่ะ และต่อไปจะเป็นการแนะนำนิทรรศการภายในศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลกค่ะ เราจะไปเริ่มต้นกันที่นิทรรศการจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสส ค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ตัวนี้จะเป็นนิทรรศการ Eat Me ของสสส นะคะ
ทุกมื้อให้ผักนำ วิธีล้างผักง่ายๆ ผักผลไม้ห้าสี นี่คือการจัดแสดงสวนผักและผลไม้ค่ะ
นิทรรศการ Eat Me ของสสส ค่ะ
และตัวอย่างของอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกายค่ะ
ไปรับชมกันต่อได้เลยค่ะ
สำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นนิทรรศการเทคโนโลยีพลังงานและอวกาศนะคะของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลกค่ะ เชิญรับชมค่ะ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก บริการด้านความรู้ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม สี่ รูปแบบดังนี้ หนึ่ง ด้านนิทรรศการ สอง ด้านค่ายวิทยาศาสตร์ สาม ด้านกิจกรรมการศึกษา และ สี่ ด้านการบริการวิชาการค่ะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้ดิฉันได้พาทุกท่านเข้ารับชมศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก เพื่อจะไม่ได้พลาดสิ่งเรียนรู้ดีๆ ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ